อันดับหนึ่งอิตาลีมี สามร้อยเก้าสิบแปดจุดหนึ่งแปด คะแนน อันดับสองบราซิลมี สามร้อยแปดสิบห้าจุดสี่เก้า คะแนน อันดับสามตุรกีมี สามร้อยหกสิบแปดจุดห้าหก คะแนน อันดับสี่โปแลนด์มี สามร้อยหกสิบห้าจุดสามเก้า คะแนน อันดับห้าสหรัฐอเมริกามี สามร้อยสี่สิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ คะแนน อันดับหกจีนมี สามร้อยสี่สิบเอ็ดจุดแปดเก้า คะแนน อันดับเจ็ดญี่ปุ่นมี สามร้อยสามสิบแปดจุดสามห้า คะแนน อันดับแปดเนเธอร์แลนด์มี สามร้อยสี่จุดสี่แปด คะแนน อันดับเก้าเซอร์เบียมี สองร้อยแปดสิบเจ็ดจุดเก้าสาม คะแนน อันดับสิบแคนาดามี สองร้อยแปดสิบสี่จุดเจ็ดหก คะแนน อันดับสิบเอ็ดโดมินิกันมี สองร้อยห้าสิบสี่จุดห้าแปด คะแนน อันดับสิบสองเยอรมนีมี สองร้อยสิบแปดจุดแปดแปด คะแนน อันดับสิบสามเบลเยียมมี สองร้อยห้าจุดสามเก้า คะแนน อันดับสิบสี่ไทยมี หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่จุดเก้าหนึ่ง คะแนน อันดับสิบเก้าฝรั่งเศส